สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แดนสนธยา ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ
พี่เปตี้ถ่ายรูปให้หน่อยสิ จะเอาไปลงไอจีขอสวยๆนะ
อ๋อ ได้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  หนึ่ง สอง สาม อ้าว พื้นที่เต็มแล้วอ่ะ
อ้าว ทำยังไงดีอะ
ไม่เป็นไร ใช้นี่เลย TeraBox แอปเก็บข้อมูลบนคลาวด์หรือพื้นที่สำรองข้อมูล แอปจากประเทศญี่ปุ่น เริ่มต้นให้ใช้ฟรี ตั้งหนึ่งเทราไบต์แน่ ตลอดชีพด้วยนะ ถ้าเป็นรูปเนี่ย เก็บได้ถึง สามแสน รูปเลยเชียวอะ แถมแอปเนี้ยยังปลอดภัยปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ ไม่มีโฆษณามารบกวน อัปโหลด ดาวน์โหลดก็เร็วแรงไม่มีสะดุด แถมยังแชร์ลิงก์แชร์ข้อมูลให้เพื่อนได้ด้วยนะ
ว้าว แอปดีๆแบบเนี้ยต้องรีบโหลดมาใช้กันแล้วล่ะ
สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store ค้นหาคำว่า TeraBox จากนั้นก็ดาวน์โหลดมาใช้กันได้เลย และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ที่ Facebook TeraBox ไทย ซึ่งจะมีกิจกรรมมากมายรอคุณอยู่
แอปดีๆอย่างนี้แถมยังฟรีอีก รีบโหลดมาใช้กันเลยนะคะ มีลิงก์ดาวน์โหลดฟรีไว้ข้างล่างแล้วค่ะ
อ้าว ยิ้ม
เปิ้นใบ พรานป่าที่มีชื่อเสียงของหมู่บ้านห่างไกลชนบทแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เขาฝึกวิชาและเข้าป่ามานานหลายปี ช่วยชาวบ้านที่หลงป่ามาแล้วหลายคน ทำให้เป็นที่รู้จักว่าเป็นพรานป่าที่น่านับถือและมีคนมาขอเรียนรู้วิชาหลายคน แต่ด้วยเพราะเปิ้นใบนั้นไม่พูดจากับใครจะสื่อสารก็สื่อสารแค่ทางกายและแววตาเท่านั้นทำให้คนที่ติดตามต่างๆที่ไม่มีความอดทนต้องล้มเลิกความตั้งใจกันไป ชีวิตของเปิ้ลใบนั้น มักจะสันโดษและไม่สุงสิงกับใคร เขามักจะเข้าป่ามาหาของนำกลับไปเป็นอาหารประทังชีวิตทุกๆสองวัน และในวันนี้ก็เหมือนกับทุกๆครั้งที่เขาเดินทางเข้าป่ามาด้วยความคุ้นชินเพื่อหาอาหารกลับไปที่พักของตัวเอง ระหว่างที่กำลังหาของป่านั้นเปิ้นใบก็ได้ยินเสียงร้องอันแผ่วเบาที่ลอยแว่วมาไม่ไกลไม่ไกล ช่วยด้วย ใครก็ได้ หิว หิวเหลือเกิน เสียงร้องขอความช่วยเหลือนั้นทำให้เปิ้นใบต้องหยุดนิ่งฟังที่มาของเสียง ก่อนจะเดินตามที่มาของเสียงไป จนพบกับไอ้โทน พรานหนุ่มที่ยังอ่อนประสบการณ์ผู้หลงทางอยู่กลางป่า มาแล้วเกินสามวัน ช่วยด้วย ขอ น้ำ เปิ้นใบรีบเข้าไปช่วยไอ้โทนทันทีที่พบตัวเขาหยิบเอาขวดน้ำออกมาและเปิดให้ไอ้โทนดื่มด้วยความสงสาร โนเนมให้เสียงภาษาไทย เรื่องราวของความเครียดแค้นอาฆาตบางครั้งก็ข้ามภพข้ามชาติตามมาอาฆาตกันไม่จบไม่สิ้นจนกว่าจะได้ชำระหรือสะสางกันอย่างสาสมเชกเช่นเรื่องราวของเปิ้ลใบพรานป่าผู้มีอาคมไร้พ่าย ที่เป็นตำนานเล่าขานกันมาเนิ่นนานที่หมู่บ้านในชนบทที่ห่างไกลแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เปิ้ลใบได้ช่วยไอ้โทนเอาไว้และนำพาไอ้โทนกลับมายังหมู่บ้านของเขาเอง ที่อยู่ตรงตีนภูเขาอีกฟากที่เปิ้ลใบไม่เคยได้เดินทางมา ไอ้โทน ที่พอจะมีเรี่ยวแรง ก็ได้พาเปิ้ลใบไปที่บ้านของเขา ซึ่งเขาอาศัยอยู่กับพ่อที่แก่ชรามากแล้วทำให้ไอ้โทนแม้จะไม่ชำนาญมากนักก็จำเป็นที่จะต้องเข้าป่า เพื่อหาอาหารมาให้พ่อของเขา และเมื่อมาถึงที่บ้านของไอ้โทนได้ไม่นานนักพ่อของไอ้โทนก็รีบนำผักที่ไอ้โทนได้มาทำอาหารเพื่อเลี้ยงขอบคุณเปิ้ลใบ แม้จะไม่มีเนื้อสัตว์แต่เปิ้ลใบก็รับน้ำใจเอาไว้อย่างไม่เสียมารยาท
เกิดอะไรขึ้นน่ะพวกเอ็งไปเจอมันอีกแล้วหรือ
จู่ๆเสียงร้องโวยวายก็ดังลั่นทั่วหมู่บ้าน เปิ้นใบและไอ้โทนรีบออกไปดูพร้อมๆกัน ก็ได้เจอกับกลุ่มของชาวบ้านที่กำลังมุงดูพรานสองคนที่เพิ่งจะกลับออกมาจากป่าพรานคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บอย่างหนักแขนขาดเลือดไหลไม่ยอมหยุด อีกคนก็ประคองผู้ร่วมเดินทางด้วยความตื่นตระหนก
เกิดอะไรขึ้นน่ะพวกเอ็งไปเจอมันอีกแล้วหรือ
ใช่คราวเนี้ยพวกข้ายังหนีไม่ทันเลยจะขึ้นต้นไม้สักหน่อยพลาดท่าไอ้ปลอกอะ โดนมันกัดเข้าเต็มๆเลยอะ เสียงคำรามของสิ่งที่ชาวบ้านกลัวดังขึ้นมาจากทางเข้าป่า ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างหันไปมองที่มาของเสียง ชาวบ้านพากันตื่นตระหนกตกใจ รีบพากันถอย เหลือเพียงแต่เปิ้ลใบ ที่ลุกขึ้นยืนมองตรงไปยังเสือร้ายตัวใหญ่ยักษ์ที่ปากคาบแขนของพรานผู้ได้รับบาดเจ็บเอาไว้
นะนี่มันอะไรกันน่ะปกติไม่เคยโผล่มาใกล้ขนาดนี้นี่
มันจะมากินพวกเราแน่เลยอ่ะจะทำยังไงกันดีอ่ะ พวกเอง ใจเย็นๆกันก่อนสิ พวกเราอ่ะมีฟืนมีไฟมันไม่น่าจะกล้าเข้ามาใกล้พวกเราหรอกนะ ดังที่ไอ้โทนว่า มันไม่ได้กล้าเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม แต่กลับคายแขนของมนุษย์ที่มันกัดกระชากจนหลุดออกมาทิ้งลง มันคำรามและจ้องมองตอบโต้กลับไปที่เปิ้ลใบ ราวกับว่าบางสิ่งได้ถูกปลุกขึ้น บางสิ่งที่เรียกว่าความอาฆาตแค้นที่เปิ้ลใบเอง ก็ไม่อาจจะอธิบายได้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เปิ้ลใบก็ยังคงอยู่ที่บ้านของไอ้โทนเพื่อดูช่วงจังหวะและเวลาที่จะเดินทางกลับ แต่เพราะเสือร้ายตัวนั้นทำให้เปิ้ลใบคิดอยู่นานสองนาน จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ว่าเขาจะจัดการกับเสือตัวนั้นอย่างไรดี นอนไม่หลับหรือไงพรานใหญ่ ข้าต้องขอบคุณพรานใหญ่มากๆเลยนะ ที่ช่วยเอาไว้อะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าพ่อข้าจะอยู่กับใครอะ ระหว่างนี้ที่เสืออาละวาด พรานใหญ่ก็พักอยู่ที่นี่ก่อนเถอะนะ แล้วค่อยเดินทางกลับ รอให้เวลาผ่านไปสักพักเสือมันก็คงอาละวาดน้อยลงอะ พรานใหญ่ จะเข้าไปจัดการเสือตัวนั้นจริงๆเหรอ นี่ ให้ข้าไปด้วยสิ ข้าอยากช่วยอะนะ นะให้ข้าไปด้วยนะ ได้ ข้าเข้าใจ เราจะเดินทางกันตั้งแต่ฟ้าสาง วันต่อมาเมื่อถึงเวลารุ่งเช้าแทนที่ฟ้าจะสว่างจ้าด้วยแสงอาทิตย์ กลับมืดครึ้มด้วยเมฆฝนก้อนใหญ่ที่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่ไร้แสงสว่าง เปิ้นใบกับไอ้โทนเตรียมพร้อมที่จะเข้าป่าไปจัดการกับเสือร้ายตัวนั้น
โชคดีนะไอ้โทนกลับมาปลอดภัยนะเอง
หากข้าเป็นอะไรฝากดูแลพ่อข้าด้วยนะ เปิ้ลใบและไอ้โทนเดินเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบกับรอยเท้าของเสือร้ายตัวใหญ่ยักษ์ เมื่อพบรอยเท้าเพียงไม่นานเสือร้ายตัวนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นให้เปิ้ลใบและไอ้โทนได้เห็น เปิ้ลใบรีบส่งสัญญาณบอกให้ไอ้โทนปีนขึ้นต้นไม้ แม้จะกลัวจนตัวสั่นแต่ไอ้โทนก็ส่ายหน้าพยายามทำใจให้แกร่งสู้เสือ ขยับมีดพระออกจากบ่า จ้องเขม็งไปที่เสือร้ายตัวนั้น ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปหาไอ้โทนอย่างไม่ทันตั้งตัว ไอ้โทนรอดจากการตะปบของเสือร้ายได้อย่างหวุดหวิด ด้วยการช่วยเหลือของเปิ้ลใบที่ดูเหมือนว่าเปิ้ลใบเองก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกัน เปิ้ลใบส่งสัญญาณบอกให้ไอ้โทนปีนขึ้นต้นไม้อีกครั้ง แม้จะลังเลแต่ไอ้โทนก็ยอมทำตามด้วยเพราะรู้ตัวแล้วว่าไม่อาจสู้และช่วยอะไรเปิ้ลใบได้ถ้ายังฝืนอาจจะเป็นภาระมากกว่า เมื่อไอ้โทนปีนขึ้นต้นไม้ไปแล้ว ก็เหลือเพียงแต่เปิ้ลใบ และเสือร้ายที่จ้องเขม็ง คำรามขู่ใส่เปิ้ลใบไม่ยอมหยุดเหมือนกับว่า เครียดแค้นอาฆาตเปิ้ลใบมานานแสนนาน แล้วเหตุอดีตที่แค้นฝังรากลึกถึงจิตใจของสัตว์เดรัจฉาน ก็ผุดขึ้นเตือนความจำให้เปิ้ลใบ จดจำภพชาติที่เคยทำร้ายฆ่าแกงสร้างความอาฆาตให้กับเสือร้ายขึ้นมาอย่างชัดเจน เสือร้ายที่กลายร่างจากสัตว์ป่าธรรมดาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีพละกำลังและตัวใหญ่ยักษ์จากความเครียดแค้นที่เปิ้ลใบ เคยพรากครอบครัวไปอย่างโหดร้ายโดยที่ เห็นลูกๆถูกฆ่า ความเจ็บปวดนั้นทำให้มันอยากแก้แค้นและเอาชีวิตของเปิ้ลใบให้ได้ และแล้วก็ถึงเวลาของการสะสางแก้แค้น แม้ว่า จะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของความแค้นนี้ แต่เปิ้ลใบก็ต้องตัดสินใจในสิ่งที่ควรทำ เปิ้ลใบ หยิบมีดอาคมคู่กายของตัวเองออกมาชี้ตรงออกไปประจันใส่หน้าเสือร้าย มันหยุดเดิน และ จ้องเขม็ง ด้วยดวงตาอาฆาตมาที่เปิ้ลใบ ก่อนจะคำรามเสียงดัง และพุ่งเข้าใส่หมายกัดกระชากเอาชีวิตของเปิ้ลใบในทันที ดังคำที่ใครหลายคนเคยบอกมาเนิ่นนานว่าชีวิตมักต้องแลกด้วยชีวิตมีแค้นก็ต้องสะสางแค้นไม่เช่นนั้นก็คงไม่อาจจะสงบสุขได้ มันกระโจนกัดเข้ามาที่เปิ้ลใบอย่างโกรธแค้น คาบร่างของเปิ้ลใบไว้แต่เปิ้ลใบก็ปักมีดเข้าไปที่หัวของเสือตัวนั้นอย่างแรง เสือตัวนั้นสะบัดร่างของเปิ้ลใบกระเด็นไป ก่อนที่มันจะคำรามด้วยความเจ็บปวด มันจ้องมองไปที่ร่างของเปิ้ลใบ ที่เลือดท่วมตัว ก่อนที่จะล้มลงไป แม้จะไร้กายหยาบแล้ว และความแค้นของเสือร้ายตัวนี้ก็ดูเหมือนจะได้รับการสะสางแล้ว แม้จะต้องจบด้วยชีวิตของตัวเอง แต่มัน ก็พึงพอใจ ที่ได้แลกชีวิตของเปิ้ลใบกับชีวิตของครอบครัวที่จากไป
กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันติจากัมมัง อสันติจากัมมัง ขมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม
ถึงเวลาที่เปิ้ลใบต้องไปแล้ว ท้ายที่สุดเปิ้ลใบก็ได้แต่หวังว่าเสือร้ายตัวนั้นจะอโหสิกรรมให้กับสิ่งที่เขาทำลงไปในอดีตชาติและยอมแลกด้วยชีวิต เพื่อที่จะไม่ให้เสือร้ายตัวนั้นต้องทำกรรมไปมากกว่านี้อีกแล้ว ไอ้โทนเข้าไปประคองร่างของเปิ้ลใบด้วยความเสียใจที่ช่วยอะไรไม่ได้ก่อนที่เปิ้ลใบ จะจากไป
โห ผมอยากเก่งเหมือนเปิ้ลใบ้จังเลยป้าอุ้ย แต่ต้องสู้กับเสือเลยนะ เห็นว่าเสือตัวใหญ่เท่าบ้านเลยอะ
<laughs> ไว้โตขึ้น ป้ออุ้ยจะสอนพวกเอ็งหาของป่านะ
อีป้อเล่าเรื่องเปิ้ลใบ้ให้หลานฟังอีกแล้วเหรอครับ
อืม <laughs> ตอนเด็กๆเอ็งก็ชอบไม่ใช่หรือไง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเป็นคุณผู้ชมเองคิดว่า ความแค้นครั้งนี้ควรจะจบลงแบบไหน สิ่งที่เปิ้ลใบทำนั้นถือเป็นการหลุดพ้นแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ ใครเป็นคนตัดสินและบอกได้ ท้ายที่สุดก็คงจะมีแต่ผู้ที่มีความอาฆาตแค้นเท่านั้น ที่จะเป็นคนตัดสินเรื่องราวทั้งหมดได้